มะเร็ง รู้ทัน ป้องกันได้ เราอยู่กับปัจจัยเสี่ยงสำคัญต่อการเกิดมะเร็งตลอดเวลา ได้แก่ 1. บุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2. การรับประทานอาหารปิ้งย่าง ไหม้เกรียม การบริโภคอาหารประเภทเนื้อแดง เช่น เนื้อวัว เนื้อหมู และเนื้อแกะ การบริโภคเนื้อสัตว์แปรรูป เช่น ไส้กรอก แฮม แหนม และหมูยอ ทั้งการบริโภคอาหารที่มีไขมันสูง รวมถึงการอยู่ในภาวะอ้วน 3. การได้รับมลพิษทางอากาศ สารเคมี ไวรัส รังสี 4. พันธุกรรม มะเร็งเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ทำให้เซลล์มีการเจริญเติบโตผิดปกติ เกิดเป็นก้อนเนื้อที่มีการลุกลามไปยังอวัยวะข้างเคียง หรือกระจายไปยังส่วนอื่นๆของร่างกายผ่านทางระบบเลือด หรือระบบทางเดินน้ำเหลือง ความร้ายแรงมีหลายชนิด ขึ้นอยู่กับตำแหน่งจุดกำเนิดของโรคและชนิดของเซลล์มะเร็ง มะเร็งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 ซึ่งสูงกว่าอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุและโรคหัวใจ ปัจจุบันมีผู้เสียชีวิตจากมะเร็งเฉลี่ย 8 รายต่อชั่วโมง โดยพบผู้เป็นมะเร็งรายใหม่ 122,757 ราย ข้อมูลจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ปีพ.ศ. 2557 มะเร็งที่ทำให้เสียชีวิตมากที่สุด 5 อันดับแรก ได้แก่ มะเร็งตับและท่อน้ำดี มะเร็งปอด มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรง และมะเร็งปากมดลูก ตามลำดับ เราสามารถป้องกันตนเองจากมะเร็งหลายชนิดได้ ด้วยการศึกษาหาความรู้เรื่องปัจจัยเสี่ยง และการปฏิบัติตัวให้ห่างไกลจากโรคมะเร็ง โดยต้องร่วมมือกันในทุกภาคส่วน ตั้งแต่ในระดับบุคคล ชุมชน สังคม และนโยบายระดับประเทศ การมีแผนป้องกันและควบคุมมะเร็ง ลดการเกิดมะเร็งร้อยละ 40 และการคัดกรองจะช่วยลดผู้ป่วยมะเร็งลงร้อยละ 30 ซึ่งถ้าทำทั้งสองประการนี้ จะลดผู้ป่วยมะเร็งลงได้ถึงร้อยละ 70 ปัจจุบันมะเร็งไม่ใช่โรคร้ายแรงอย่างที่หลายคนเข้าใจ มีมะเร็งหลายชนิดที่สามารถตรวจคัดกรองและพบโรคได้ในระยะเริ่มต้น แม้ที่ผ่านมาภาครัฐและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง จะมีมาตรการและการรณรงค์ต่างๆ เพื่อยับยั้งปัญหาและสร้างความตระหนักได้แก่ 1. แผนการป้องกันและควบคุมโรคมะเร็งแห่งชาติ 2. แผนการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ Service Plan กับการป้องกันและควบคุมโรคมะเร็ง 3. การคัดกรองมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม และมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรง 4. การสร้างเครือข่ายพยาบาลประสานงานผู้ป่วยโรคมะเร็ง Cancer Nurse Coordinator 5. กิจกรรมการรณรงค์ต่างๆ แต่การป้องกันโรคมะเร็งแบบสานพลังในพื้นที่นับว่ามีน้อยมาก จึงจำเป็นต้องรวมพลังชุมชนต้านมะเร็ง เพื่อสร้างกลไกการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนสังคมไทยให้มีความเข้าใจ และตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็ง โดยพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาระบบการจัดการ การรณรงค์ และการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง อันจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสี่ยง การป้องกัน การรักษาที่เหมาะสม มีมาตรฐาน และระบบการบริหารจัดการอย่างเป็นรูปธรรม และยั่งยืน